สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะ โอ้ยข้าวแลงอีกแล้ว <laughs> บ่มีหยังกินแต่ข้าวอาหารแลงเฮามื้อนี้สิกินง่ายๆนะคะมื้อนี้พอดีได้ไส้อั่วไส้อั่วสั่งอ่าคนไทยอยู่นี่ล่ะค่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็เฮ็ดขาย ก็คืออาชีพหนึ่งของคนไทยที่มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดอ่ากับข้าวเก่งผู้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บจั่งเพิ่นเคยเพิ่นเฮ็ดส้มปลาก็เป็นเฮ็ดไส้กรอกข้าวไส้อั่วไส้กรอกอีสานอิหยังอีกล่ะส้มปลาส้มผัก ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะเฮ็ดแหนมจั่งซี้เพิ่นก็เฮ็ดขาย ผู้เฮ็ดบ่เป็นคือดิฉันนี่ก็สั่งเพิ่นซื้อก็บ่แม่นว่าบ่ลองเฮ็ดเลยลองเฮ็ดอยู่ค่ะมันบ่แซ่บมันบ่คุ้มซื้อเพิ่นกินซะสำบายโลด อันที่ว่าอยากเฮ็ดบ่แม่นหยังค่ะอยากรู้ว่าเจ้าของเฮ็ดเป็นบ่อยากลองเบิ่งอ่าลองเบิ่งแล้วก็เสียดายของก็สิย่าง อันนี้ห้าปอนด์นะคะซื้อซื้อซื้อสิบปอนด์อันนี้ถุงละห้าแหละไส้อั่วเฮานะคะ ธรรมดาเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นขอเป็นขอล่ะลางเทื่อเพิ่นก็ฟ้าว <laughs> เพิ่นยากจั่งซี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นขอใหญ่ๆโลดมันก็แซ่บคือกันล่ะเรามาหั่นเนาะก็สิบ่มีเวลาย่างค่ะสิอบเอา อบเอาไส้อั่วเฮาอบเอา เดี๋ยวล้างมือก่อนก็สิมีไส้อั่วนะคะไส้อั่วของเฮาแล้วก็ก็สิอบไก่อบไก่นำอบไก่เนี่ยนะคะหม้ออบไก่เฮา <laughs> เอาไปใส่นี่แล้วก็เข้าหม้ออบเลยมันอาหารแลงวันนี้กินง่ายๆนะคะ กินอบอย่างเดียวนะคะ นี่คืออบไก่อ่าหั่นได้อบดอกสิเอาเข้าตู้อบนะคะหม้อตู้อบก็มีหมูพร้อม เบิ่งก่อนว่าคันมันหลายก็ก็สิเอาแต่ไก่หมูไว้กินมื้ออื่น นี่คือไก่เฮานะคะหมักเรียบร้อยแล้วสามน่องใหญ่ๆกินกับข้าวเจ้าเฮานะคะมื้อนี้บ่กินดอกข้าวเหนียวอิ่มแล้ว คิดว่าสามน่องคือสิโอ้เอาเอาหมูจักชิ้นเอาหมูจักชิ้นหนึ่งให้ลูกเพื่อลูก เดี๋ยวไก่คุณพ่อแล้วก็คุณลูกมื้อนี้กินง่ายๆอ่าจักสองคันสิย่างเบิดเลยหรือกะกินเย็นมันก็บ่แซ่บเนาะหวานเราก็เข้าตู้อบนะคะ เข้าไฟสิไฟอ่อนๆบ่ให้มันไหม้ย่างแบบใจเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กลับข้างไก่ก่อนนะคะ กลับด้าน เราก็ไปย่าง
Mummy, what's the other thing in the chicken?
ต่อ หืม
I mean, what's the other thing in the oven?
อินแวร์
Mummy, what's the other thing in the oven?
เนื้อไม่ต้อง เนื้อหมูไม่ต้องอบนานนะคะ
Mummy?
เอาเป็นเว้าไทยหรือเว้าภาษาอีสานช่วงแรกก็ลืม
Mummy?
<laughs> เดี๋ยวเขาต่ออบก็ต่อนะคะ ไก่สิได้กินแล้ว
Mummy, what's the
เรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่เฮาก็สุกแล้วนะคะ กับเหลือสับใส่จานค่ะบาดนี้ นี่สุกแล้ว สับ บ่ต้องหั่นมากเลยนะคะ หั่นพอนี่มันก็อันนี้แล้ว โอ้ยตาย โอ้ มันฉีกออกจากกันก็ได้ ตัวนี้มันเฮาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือของลูก แล้วอีกจักหน่อยกัน นี่นะคะ เรียบร้อย อันนี้ เอาย้าย ย้ายมองก่อน ย้ายมองก่อน <laughs> อันนี้ก็อาหารเย็นนะคะ ของลูก จะใส่จานสวยงามก่อน เฮ็ดให้มันน่ากินว่ามันหยังดอกค่ะ อืม เอานี่ไก่ คันหัดจั่งใดก็ได้จั่งซั้น คือว่าล่ะเจ้าของหั่นให้ลูกกินไก่โดยที่บ่มีกระดูก มันก็เลยเป็นว่าแหนพ้อกระดูกแล้วเป็นตกใจว่าซั่นเถาะ มันบ่ ก็คือว่าล่ะคันเราหัดลูกแบบใดก็ได้จั่งซั้น ที่จริงหัดให้ลูกแบบลูกทุ่งลูกทุ่งก็ดีคือกัน แต่ว่าแม่ก็คาแต่ย้านแต่ลูกกินยาก เลยติดนิสัย นี่ค่ะเรียบร้อย นี่คืออาหารแลงของมื้อนี้ นี่อาหารแลงของตัวเล็ก อ่าฮะ ของพ่อก็คือกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าจานใหญ่ขึ้นจักหน่อย ของแม่ก็คือกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าสิมีแจ่วบองอยู่นำ <laughs> นี่คืออาหารแลงนะคะ อบไก่อบเนื้อกับข้าวค่ะ อาหารแลงของแม่บ้านไทยในต่างแดนมื้อนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ย
Jobs on leads and to not
นั่งกินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย
feed them. Now, that isn't good for swans anyway, but it also attracts seagulls, and they are a threat to the
นะคะนั่งกินตามพื้น เลย อร่อยไหมครับ
สวัสดีค่ะ
cygnets.
Me and my friends gonna eat some chicken.
Now that one pair have led the way, they're hoping the other swans will follow and produce more cygnets to strengthen the membership.
เนี่ยอร่อยไหม คะ อร่อยค่ะ
อร่อย ค่ะ I like that.
John Edge, B B C Spotlight,
อื ม
Norwich.
Up, eat some chicken
And the sun is shining for Nagak filming this morning on a beach, special series
and rice, yeah?
This is chicken.
coming um, over Easter,
Yeah, and
This is chicken.
actually. And it's absolutely
And this is rice.
and
This is chicken.
gorgeous weather here. There's just,
and
it looks good.
And this is rice.
It does, yes, lovely.
yeah, eat pork as well in there.
It's heaven, isn't it? Thank you for coming to a piece sort of
Yeah, I'm eating the pork.
Yeah.
today. And thank you for everyone that sent
This is pork.
Mm.
And this is the big chicken.
in your picture and your weather report on our Weather Watchers website.
Yeah. <laughs> But to be careful for the bone, okay?
This is Ryan Regis. Uh, lots of people have had these kind of skies today, glorious blue skies and the sunshine out of the breeze.
Okay.
It felt quite pleasant too. Some of you have been taking pictures at
They are yummy,
Oh,
night as well.
okay?
This is Troy's pictures, Abbots Bridge.
it's good. You recommend it, mommy cooking is very tasty, isn't it?
Some lovely weather along the North Devon coast
Yeah.
of Everywhere today,
Oma feel it properly.
there's a decent spell of sunshine.
Use hand, please.
But things change, not necessarily for the worse, but a lot more cloud is creeping in from the east tomorrow.
It's hot. Use the fork and spoon, tear it out first.
And that means that we could end up with a rather cloudy start to the day tomorrow. In fact, the cloud is just about thick enough to put a, a stick of drizzle out of it
Eat some rice as well, so. Okay.
Okay.
over the high ground and moorland
Alright, I let you eating now.
brighter though in the afternoon
Bye.
Enjoy.
as things around the but quite the blue skies we see.
Bye.